ผลการชันสูตรออกมาแล้วนะ สรุปคดีนี้เป็นคดีฆาตกรรม ไม่ใช่การฆ่าตัวตายแน่นอน
ใช่จริงๆด้วยอย่างที่ฉันคาดการเอาไว้
ตอนที่ผมนอนอยู่ทำไมไม่มีใครบอกเลยว่ามีคดีฆาตกรรม
ป่วยแล้วพักสมองบ้าง
โอเต
แต่ว่าเราควรหาสืบเพิ่มนะ
ใช่น่ะสิเราก็ควรจะสืบเพิ่มกว่านี้
เออ ฉันอยากให้พวกเธอไป
เราจะอยู่เฉยๆไม่ได้
ฉันอยากให้พวกเธอสืบคดีฆาตกรรมที่พิพิธภัณฑ์ต่อนะเดี๋ยวคดีนี้ฉันจัดการเองก็ได้
โอเค
คดีพิพิธภัณฑ์ที่ MJ เป็นตัวบงการ
อาจจะมีอะไรเพิ่มก็ได้นะ
อาจมีอะไรเชื่อมต่อกันก็ได้
แต่ว่ามันได้หนีไปแล้วผมก็เลยยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี
อ๋อ อ๋อ โอเค แต่ก็ผู้ร้ายคือ MJ สินะ
ใช่
แล้วหาประวัติเขายัง
MJ ก็ไปหามาแล้วนะแต่ใบประวัติไม่มีอยู่กับตัวผม
อ๋อ โอเค
งำงำ
งำงำงำ
งำออฟหิวข้าวยังไม่อิ่ม
โอ้ยเออก็ได้
ใช่ตั้งแต่เช้ายังไม่กินเลยกินแค่อันนี้อันเดียวเอง
เอาคุณก็หิวใช่ไหมโอเคนั่นไปร้านอาหารกัน
ไป
ไปกัน
เย้จะได้กินข้าวแล้ว
เย้
เออตามมาตามมาเลยตามมาเลย
ได้กินข้าวแล้ว
เฮ้ย
เสียงโทรศัพท์ใครอะ
เดี๋ยวเสียงโทรศัพท์มาจากไหนเนี่ย
เสียงโทรศัพท์ใครอะ
ก็ไม่รู้นะสิเหมือนดังมาจากบ้านนี้แต่ทำไมมันดังเหลือเกิน
ดังจริงพี่
อืม
บ้านของใครเนี่ย
ยังไงดีอะ
ดูดิไมค์โจนส์บ้านใคร
เฮ้ยอย่าบุกรุกบ้านดิ
บ้านที่อยู่ใกล้สำนักงานเราเฮ้ยเราจะบุกบ้านตัวเองไม่ได้ใจเย็นเจ็บเออไปบุกบ้านไม่ได้อะนั้นไปกินข้าวกันเลยไหมล่ะ
มีใคร เย้กินข้าวกินข้าว
เออนั่นตามมา
ในเมื่อนายไม่รับสาย งั้นฉันจะฝากข้อความนี้ไว้แล้วกันนะ ระเบิดกำลังจะระเบิดภายในอีก30 นาที ก็จะได้ระเบิดไปกับไอ้พวกนักสืบนั่นเลยนะ <laughs>
เออเข้ามาเถอะ
เย้
ใครพูดนะโอ้นั่นมาขายวะ
ใครใคร
อ้าวออโต้
อ้าวพี่อ้อมาทำอะไรที่นี่เนี่ยสงสัยหิวแล้ว
ใครคือโอโต้
ใช่พี่หิวงั้นออโต้ก็
แน่นอนหนูหิวมากเลยพี่
อืม
งั้นเรากินต่อนะ
ได้ดิได้ดิกินให้อร่อยละกัน
เอออ้าวพี่อ้อแล้วทำงานที่ทำงานพี่เป็นไงบ้าง
ทำงานพี่เหรอ
อ่า
อ่ะ
อืม
อ๋อพี่โอ
นี่น้องชายอ้อเหรอ
ใช่ใช่น้องชายเราเอง
ใครอ่ะน้องชายเหรอ
ใช่น้องชายพี่เอง
อ๋ออ๋อ
รุ่นคาคาวซีเลยมั้งเนี่ย
มาบอสมาบอส
อายุเท่าไหร่เราอะอายุเท่าไหร่เรา
11 12
เราก็11 12
เออพี่กล้าหรือเปล่าเนี่ย11 12เนี่ย
อายุ
โอ้รู้สึกอยากเข้าห้องน้ำอ่ะรอแป๊บนึงนะ
ได้พี่
ได้
ได้ได้ได้
เดี๋ยวแย่งให้หมดเลย
เฮ้ยโล่งสบายแล้วไปหากินข้าวต่อดีกว่าแสงนี่มันอะไรวะเนี่ยเฮ้ยทำไมมีเสียงด้วยวะต้องรีบไปบอกออฟแล้วดีกว่าฮะฮะออฟมีเรื่องใหญ่แล้ว
ฮะมีอะไรเหรอคุณอ้อ
คือเราเห็นถังอะที่มันอยู่ข้างๆร้านอาหารเว้ยได้ยินมีเสียงด้วย
แล้วถังอะไรล่ะ
ถังอะไรเหรอ
ไม่รู้อะ
ถัง
ออฟลองไปดูไหมล่ะไปดูกันก่อนไปดูกันก่อน
ถังลมหรือเปล่า ถังลมสูบออกซิเจนหรือเปล่า
อาจจะ เออถังลมเปล่า
อืม
อาจจะดูผิดมั้ง
อาจจะก็ได้
เออ
เดี๋ยวเลย
แต่ฉันคิดว่ามันต้องมีอะไรแน่นอนอะยังไงก็ไปดูกันก่อนเถอะ
แล้ว เออ
คืออะไรเหรอ
งั้นพาไปหน่อยพาไปหน่อยสิ
ได้ดิ
เออ
นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไหนเอ้ยอันนี้มันที่สูบลมไอ้ยถังแก๊ส
เหรอ
แต่ฉันว่า
ถังแก๊สเอาไว้
มีกลิ่นด้วย
ไหนดมกลิ่นหน่อย
ที่บอกว่าได้ยินเสียงนี่ มาจากอันนี้แน่เหรอ
เฮ้ยผมได้กลิ่นมือคน
และเหม็น
ใส่ถุงมือด้วยใส่ถุงมือด้วย
แต่อย่างนี้มันแปลกประหลาดแล้วนะ เพราะว่าที่สูบลมที่ไหนเขามีเวลากัน
ฮะ
เดี๋ยว
ที่สูบลมบ้านไหนเขามีเวลาไม่มีเวลาหรอก
เดี๋ยว เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วนี่มันก็
นี่มันกลิ่นของแกนี่หว่า
ใช่ หรือว่านี่ จุกใช่ มันคือระเบิดถังแก๊ส ระเบิดถังแก๊ส
ระเบิดแก๊สระเบิด
จริงไหมเนี่ย
ไหนๆก็นี่ก็เป็น ชนวนระเบิดถังแก๊สทั้งทีทำไมเราไม่ปลดมาเลยทีล่ะ ทำไมเราไม่ปลด
ว่า
เออจะได้ปลอดภัยไง
ว่า ทำไมเราไม่คิดอ่ะ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไม่รู้
ทำไงต่อล่ะ
เออใช่ถ้าเราตัดตั้งแต่แรกมันก็สิ้นเรื่องแล้วนี่
อะไรวะ
โอเคมีคนเห็นด้วยแสดงว่าเรา
ไปตัด ไปตัดเลยไหม
จำเป็นที่ต้องตัดมัน
ได้เลย
ฮัลโหลครับ
ก็เสียงอ่ะ
นี่ใครเหรอฮะ
ฮัลโหล ออฟเธออยู่ไหน
อ๋อคุณวอร์เดน ตอนนี้ ผมอยู่ที่บาร์ฮะผมอยู่ที่ร้านอาหารฮะ
ฉันกลับไปสืบสวนที่โรงแรมนั้นก่อน มันมีระเบิดติดอยู่ และเมื่อกลับไปที่พิพิธภัณฑ์อ่ะมันก็มีระเบิดติดอยู่เหมือนกันฉันเดาว่าระเบิดคงติดไว้ทั้งเมืองแล้วล่ะไอ้เจ้าเอ็มเจนั่นมันต้องทำอะไรแน่
มันมี แล้วมีเวลาเท่าไหร่แล้วครับ มีเวลาเท่าไหร่ที่คุณเจอน่ะ
ๆเหลืออีกแค่20 นาทีเอง
อีกแค่20 นาทีเราต้องช่วยกันแล้วนะฮะ
แล้วเราจะ
แล้วคุณปลดเป็นหรือเปล่าฮะ
ไม่ไหวปลดทั้งเมืองคงไม่ไหว ต้องหาต้นตอมันและหยุดเวลาซะ
แล้วผม นั้นเดี๋ยวผมขอปลดตรงนี้ก่อนนะฮะตรงร้านอาหาร มีอยู่หนึ่ง
มันไม่จำเป็นเลย เราต้องไปปลดที่อื่นเราต้องไปปลดตรงใจกลางของมัน
แล้วใจกลางมันอยู่ที่ไหนฮะคุณพอรู้ไหม
ที่บ้านเอ็มเจ เราจะอยู่ที่นั่น
บ้าน MJ คือบ้านไหนเหรอฮะ ผมไม่รู้
ฉันไม่รู้ฉันก็สืบอยู่ บ้าเอ้ย
มัน
เออ ตายแล้วมีอีกเรื่องแล้ว เดี๋ยวงั้นฉันไปก่อนนะเดี๋ยวถ้าได้เรื่องเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีโอเคบาย
โอเค ครั้งนี้เราต้องรีบหาบ้าน AMJ ที่คุณมาด้วยเขาบอกเร็วๆนี้ ต้องหาเร็วๆ
บ้าน MJ บ้าน MJ เดี๋ยวผมขอคิดแป๊บนึง
ใครรู้ไหมว่าจะเป็นบ้านไหนน่ะ
คิดวิเคราะห์แยกแยะ คิดวิเคราะห์แยกแยะแป๊บนึง กูน่าจะใช่
เฮ้ย
มั้ง
เฮ้ยหรืออาจจะเป็นบ้านที่เราได้ยินเสียงโทรศัพท์ที่ดังตลอดเวลานั่นเหรอเพราะว่าตัวอักษรมันก็เหมือนคล้ายๆกันกับ MJ อยู่นะ
คือไม้โจนใช่ไหมว่าคุณไม้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ลองไปดูไหมอะ
ลองไหม
เออนั่นเราลองไปดูกันอันนั้นทฤษฎีที่ใช้ได้
กินไข่ไหม ทางขวา อ่ะ
อีอยาก
ไอ้รอด้วยเอาไข่ไปกินก่อน
นะบ้านเอ็มเจ บ้านมันอยู่ใกล้เราขนาดนี้ทำไมเราไม่รู้ตั้งแต่แรกนะว่าบ้านเอ็มเจ
แล้วดูไข่น่ะ
อะไรอ่ะ
ตามไปดิหยุด
อุบเลย
เราจะไม่ปล่อยมันหลุดมือไป
เอ้ามันหายไปแล้ว
แล้ว
เอาหาย
เนี่ย
เราจะจับได้ไงเนี่ย
เฮ้ย ดูเลยเนี่ย
เฮ้ย
หนูไล่นี่หนูไล่นี่
เฮ้ย ไม่ได้บอก
สายอหย่าง
อุ้ย
หายไปหมดเลยไม่แน่
พี่ออฟ พี่ออฟดู
ชนวนระเบิด
พี่ออฟมาดูอันนี้
ตรงนี้มันคืออะไรน่ะ อาจจะเป็นจุดที่ไม่ใช่ศูนย์กลางหรือเปล่า
ไม่รู้
ต้องแก้ระเบิดหรือเปล่า
ผมถ้ามันระเบิด ถ้ามันระเบิด
ตัด อืมนั้นเดี๋ยวฉันขอคำนวณนิดนึง
เฮ้ยรีบๆหน่อยนะเรามีเวลาจำกัดอะ
ต้องตัดเชือกหรือเปล่า
เดี๋ยวดูเวลากันเด้อ
ต้องตัดตรงนี้
10 ที
ฮะ
ทุกคนดู
โอเคฉันรู้แล้ว
เฮ้ย ไป15 นาที
ระเบิดให้ตัดสายสีแดง
ถูกด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าไม่ระเบิดเฉย แล้วก็ สายสีฟ้าไหมพี่ออฟ
ไม่ตัดสายเดียวน่ะมันก็คงรู้แล้วแหละ
สีเหลืองเหรอ
ตัดสายเดียว มันก็คงจะไม่ชนวนแล้วแหละ
นี่อาจจะเป็นกับดักเราก็ได้
จะไม่ระเบิดแล้ว
แต่ว่ามันยังทำงานอยู่นะ
งั้น
เอ๊ะ ไม่ใช่ว่ามันเป็นแผ่นปลอมหรอกเหรอไม่ใช่ว่าเป็นเส้นปลอมหรือว่าเส้นจริงมัน อาจจะอยู่แถวๆนี้
ตกลงอันนี้นี่เส้นนี่ระเบิดปลอมแล้วระเบิดจริงเนี่ย แล้วอันนั้นมันยุ่ง
ให้เราตายใจนะ
อันนั้นน่าจะของจริงแน่นอน
มันยาวขนาดนั้นไม่ของจริงก็ว่าแล้ว
เพราะสาย
ทุกคนอย่าแตะปุ่มอย่าแตะปุ่มอะไรทั้งสิ้น อันนี้เป็นชนวน แล้วสายนี่ เฮ้ยผมเผลอตี
ฮะ
ผมเผลอ
งั้น
เฮ้ยเสียงเวลาดับไปแล้ว
ยีนนายจะไปตัดมั่วไม่ได้นะสิ นายก็เห็นอยู่ว่า
เฮ้ยแต่เสียงเวลาดับไปแล้วอ่ะ
ชนวนมันต่อจากสีแดงไปสายอื่น
มือมันลั่น
ถ้าเกิดเวลาหยุดไปแล้วแล้วซีตัดถูกมันก็ต้องไม่ระเบิดสิ นี่ระเบิดเลยนะ
อ้าวแสดงว่าซีไปตัดสายที่ถูกต้องนะสิ
เอ้าซีตัดมั่วๆก็ถูกเฉย
อ้าว นี่ผมแดงเป็นเหตุสังเกตได้
แต่
เออ ตายซะ
สีฟ้าไม่ได้เป็นสายอีกสายหนึ่งที่เอาไว้ต่อกับสายตรง
ก็แปลว่าอันนี้สายหลอก อ้าว
อันนี้หลอก
อันนี้รู้แล้วว่ามันหลอก
แต่อันเนี้ยจริง
เย่เมืองละ
เย้ เอารอดแล้วเย่เย่ ฮิว
ข้าคือพระเจ้า เย่
เราต้องไปแจ้งคุณวาเดน
แต่อย่างน้อย เราก็ควรจะไปแจ้งคุณวาเดนก่อนนะ
ใครเหรอ
วาเดนซอส
นายไม่รู้หรอกคุณวาเดนอ่ะเป็นคุณตำรวจที่ยอดเยี่ยมเรื่องแผนกอาชญากรรม
อะ อาชญากรรมฆาตกรเหรอ
เอ้ย
ที่เขาแล้วเขาก็ย้ายมาในสำนักงานนักสืบชั้นน่ะ
ฮะ ดังขนาดนั้นเลยเหรอ
ได้แล้ว
ซี วันนี้ซีกับ ซีอ้อ ซีกับคุณอ้อเนี่ยทำงานได้ดีมากเลยนะ ฉันอาจจะ
เย่
นิวสาเป็นงานแรกเลย
ฉันอาจจะให้เงินเดือนเยอะ
เรื่องจบยังอ่ะจะได้ไปกินข้าวต่อ
เอยก็
ยังห่วงกินอยู่เหรอเนี่ย
เดี๋ยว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 แป๊บนึง
อยู่เหมือนกันเลย เออเรายังไม่จ่ายตังค์
ที่ห้องน้ำไม่ อ่ะ
เรายังไม่ได้จ่ายตังค์ไม่ใช่เหรอ
รู้อะ เก็บ ได้เก็บตังค์ด้วย
ห้องน้ำห้องน้ำอ่ะ
ไปจ่ายตังค์ก่อนเด้อ
ไอ้ลุง
ลุงลุง ลุงโอเคไม่จ่ายตังค์ละไปดีกว่า
โอเคมีคนจ่ายให้
<laughs> ไม่มีใครรู้หรอกว่าข้าน่ะเป็นคนฆ่ามันเอง <laughs>